สวัสดีครับไกด์ซุปเปอร์ไบค์นะครับได้ค่าย คาวาซากิมานะครับ Ninja สี่ร้อย เอ็กซ์ อี นะครับ สองพันสิบแปด สภาพแต่งเต็มมาดูสภาพรถกันดีกว่านะครับเป็นสียอดนิยมนะคันนี้ สวยๆนะครับ กันล้มแต่งนะครับสวยๆ ชุดสีสวยนะครับ กันสะบัด แต่งนะครับ กันรอยกันลื่นครบนะครับแทงเครื่องสีเดิมนะครับ ท่อเป็นทรงโยชิมุระปลายคาร์บอนนะครับ ไทสั้น ไฟเลี้ยวหลังแต่ง แจ่มๆในคันนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูระบบไฟกันดีกว่า ระบบไฟปกติรถวิ่งอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย โลเท่านั้น ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ หล่อๆเลย สียอดฮิตนะครับคาวานินจาต้องสีเขียวดำเท่านั้นนะครับสียอดนิยม ตัว เอส อี นะครับ โอเคสวัสดีครับ